พรุ่งนี้เช้าส่งมอบอีกตัวลูกหนึ่งคันนะครับ เร่งหน่อยครับคืนนี้ ใกล้เสร็จแล้วครับผม สวัสดีเฮคิวนะครับ เฮคิวบ่อพลอยครับ คันนี้ สเปคพิเศษนะครับผม ลูกค้าสั่งเพิ่ม บันได ตะกร้าสแตนเลสนะครับ แล้วก็สปริง เกี่ยวแขนลากเป็นไทเทนะครับ ยันว่างครับคืนนี้ ยันยันว่างยันว่าง <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ MJ นะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับผม ขอบคุณทีมช่างทุกๆคนนะครับ ที่ร่วม แรงร่วมมือร่วมใจ กัน ทุกๆคนนะครับ คันนี้ก็จะมาเก็บงานช่วง ช่วงโอนะครับ เพราะหลังจากที่ส่งมอบไปแล้ว สองพ่วงนะครับ เมื่อตอนช่วงบ่ายแล้วก็ช่วง ช่วงเย็นอีกหนึ่งพ่วง แล้วก็คืนนี้ก็ลูกน้องก็ทำโอเร่งส่งมอบอีก ลูกพ่วงหนึ่งหนึ่งคันนะครับ ส่งมอบพรุ่งนี้เช้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ไฟกระพริบนะครับ พรุ่งนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วครับ ต้องเปลี่ยนหลอดแล้ว โอ้โห อันนี้อีกหนึ่งดวง สองดวงแล้วครับ ทำโอครับคืนนี้ เลิกเลิกโอสองทุ่มครึ่งนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ เออเหลือซีลกาวนะครับ เหลือซีลกาว สวยงามครับ สวยงามคันนี้ ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับ ทีมงานช่างทุกๆคนครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจ คืนนี้เราทำโอกัน แต่ก็มีเลทเวลาอยู่สามคนนะครับ เดินระบบลม ตอกเลขสี่ แล้วก็ เปลี่ยนที่แขวนยางอะไหล่ กันชนข้างเป็นสแตนเลสนะครับ คันนี้ก็จะเป็นลูกเพชรนะครับ หน้าแก๊ป แก๊ปหน้าครับ สปริงแขนลากไทเทนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกแป๊บหนึ่งครับพรุ่งนี้ <coughs> นิดๆหน่อยๆครับพรุ่งนี้ส่งมอบได้เลยครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านนะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐมยินดีให้บริการนะครับผม ทีมงานคุณภาพทุกๆคนนะครับ ส่งมอบไปที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอบ่อพลอยนะครับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับผม เดินระบบลมครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง ตัวกระบอกโช้คพับล็อกนะครับ ตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าเก็บรายละเอียดเล็กๆ อีกเล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอบคุณทีมงานช่างทุกคนที่ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะครับ วันนี้เก็บงานช่วงโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้เก็บรายละเอียดเล็กนิดๆนิดๆหน่อยๆครับ อาจจะระบีเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คน็อตวงเดือนน็อตทุกจุดนะครับผมก็จะมี คิว ซี นะครับ ทางอู่ก็จะมี คิว ซี นะครับผมช่างอุ้มครับ ช่างอุ้ม คิว ซี ช่างอุ้มจะเป็น คิว ซี ของอู่นะครับผม จุด mark ต่างๆ จุดหมุนต่างๆนะครับ จะได้ช่างอุ้มนะครับ ช่างอุ้มเนี่ยจะเป็น คิว ซี ของอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ ช่างอุ้มจะเป็นคนเช็คนะครับ ช่างอุ้มก็จะเป็น คิว ซี นะครับผม สารพัดประโยชน์ครับ ช่างคนนี้ขอบคุณนะครับ จากช่างที่ เอ่อ จับมือเชื่อมเลยนะครับ ตอนนี้เก่งแล้วครับผม เป็น professional นะครับ เป็นมือโปรไปเลยเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้สั่งงานอะไรได้ดังใจทุกอย่างนะครับ ติดโล่กลมโล่ปีกมาราชรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่แผ่นปิดฝาท้าย คันนี้ความพิเศษนะครับผม ล้อชุบครับ กรอบไฟท้ายสแตนเลส กันชนข้างสแตนเลส แล้วก็บันได ตะกร้าเก็บผ้าใบสแตนเลสนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไปส่งลูกน้องก่อนนะครับ พอดีลูกน้องพักอยู่ไกลนะครับผมก็ต้อง ไปส่งนะครับ เพราะบ้านไกลอันตรายแล้วก็เป็นห่วงลูกน้องด้วย นะครับ ลูกค้าท่านใดจะสนใจจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านนะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐมยินดีนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เอ่อก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมเป็นกระบะ กระบะดัมนะครับ แต่ก็ส่งมอบไปหลายคันแล้วคันนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเรารอมารับชมกัน ในงวดหน้าเดี๋ยวจะผมจะเดี๋ยวผมนายเสกสรรสมคเน จะมาไลฟ์สดให้ได้รับชมกันนะครับ สวยงามครับคันนี้สีน้ำเงินรูไซส์นะครับ พร้อมด้วยเพชร MJ นะครับ ลายไฟโดยทีมงานช่างบอยวัดดุกนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน วัยรุ่นทำกินครับผม สวัสดีครับ